หน้าสี่สิบ บทอ่านเสริม ชวนศึกษาวรรณนาการามสูตร การามสูตรเป็นพระสูตรสำคัญพระสูตรหนึ่งในพระพุทธศาสนา เคยมีผู้อ้างอิงอยู่เนืองๆในโอกาสต่างๆกัน โดยเฉพาะ เมื่อมีการเน้นการใช้สติปัญญาประกอบการพิจารณาประเด็นปัญหาต่างๆ ที่ผู้คนมักจะถกเถียงกันอยู่ในสังคม ย่อหน้าต่อไป การามสูตรกล่าวถึงเหตุการณ์เมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จจาริก ถึงเกสปุตตนิคม ชาวการามะในแคว้นโกศล ได้พากันมาเฝ้าและแสดงอาการต่างๆกันในฐานที่ยังไม่เคยนับถือสมเด็จพระผู้มีพระภาคมาก่อน ได้กราบทูลถามว่า เมื่อมีสมณพราหมณ์พวกต่างๆมาสู่เกสปุตตนิคม สมณพราหมณ์เหล่านั้น ต่างกล่าววาทะเชิดชูยกย่องลัทธิของตน กระทบกระเทียบดูหมิ่นและชักจูงไม่ให้เชื่อถือวาทะฝ่ายอื่น บรรดาชาวกาลามะ จึงสงสัยเคลือบแคลงว่า ใครกล่าววาทะที่เป็นจริงที่ควรเชื่อถือใครกล่าววาทะที่เป็นเท็จ สมเด็จพระผู้มีพระภาค จึงมีพระพุทธดำรัสแก่ชาวกาลามะว่า เป็นการสมควรที่ชาวการามชนทั้งหลายจะเคลือบแคลงสมควรจะสงสัย แล้วได้ทรงแสดงต่อไปว่า การามชนทั้งหลาย อย่าถือโดยฟังตามกันมา อย่าถือโดยลำดับสืบๆกันมา อย่าถือโดยความตื่นว่าได้ยินอย่างนั้นอย่างนี้ อย่าถือโดยอ้างตำรา อย่าถือโดยเหตุนึกเดาเอา อย่าถือโดย ในคือคาดคะเน อย่าถือโดยตรึกตามอาการ อย่าถือโดยชอบใจเพราะตรงกับลัทธิของตน อย่าถืออย่าถือโดยเชื่อว่าผู้พูดควรจะเชื่อได้ อย่าถือโดยนับถือว่าสมณะผู้นี้เป็นครูของเรา ย่อหน้า เมื่อใดท่านทั้งหลายรู้ด้วยตนเองว่า หน้าสี่สิบเอ็ดนะคะย่อหน้าเมื่อใดท่านทั้งหลายรู้ด้วยตนเองว่าสิ่งใดเป็นกุศล สิ่งใดมีโทษ สิ่งใดวิญญูชนติเตียน สิ่งใดผู้ยึดถือปฏิบัติแล้วจะเป็นไปเพื่อมิใช่ประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความทุกข์ เมื่อนั้น ท่านพึงละเสีย เมื่อใดท่านทั้งหลาย รู้ด้วยตนเองว่าสิ่งใดเป็นกุศล สิ่งใดไม่มีโทษ สิ่งใดวิญญูชนสรรเสริญ สิ่งใดผู้ยึดถือปฏิบัติแล้วจะเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุข เมื่อนั้น ท่านทั้งหลายพึงนับถือปฏิบัติบำเพ็ญ ย่อหน้า ต่อจากนั้นจึงตรัสถามให้เห็นจริงในโทษของความโลภ ความคิดประทุษร้ายประทุษร้าย ความหลงและคุณของความไม่โลภ ไม่ประทุษร้าย ไม่หลง ย่อหน้า สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส ทรงนิพนธ์ วรรณนาการามสูตรขึ้น โดยทรงนำหัวข้อที่พระพุทธเจ้าทรงห้าม ไม่ให้เชื่อถือในอาการสิบอย่างนั้น มาทรงชี้แจงในรูปคำถามและคำตอบ วงเล็บเปิด ปุจฉาวิสัชนา วงเล็บปิด เป็นข้อๆไป โดยใช้ถ้อยคำที่ง่ายๆ ทรงยกตัวอย่างใกล้ตัวประกอบให้เห็นจริง กลวิธีชี้แจงโดยใช้การถามตอบนี้ นิยมใช้กันมานับพันๆปีแล้ว ทั้งทางโลกตะวันตกและโลกตะวันออก เช่น งานนิพนธ์ของเพโต ปัญหาพญามิลิน เหล่านี้เป็นตัวอย่างของการใช้กลวิธีถามตอบ หรือปุจฉาวิสัชนา เพื่อให้ผู้อ่านผู้ฟังเข้าใจ ความคิดที่ลึกซึ้งได้ง่ายขึ้น หลัก หลักการามสูตรสิบข้อนั้นมีความหมายดังนี้ ข้อหนึ่ง อย่าถือโดยฟังตามกันมา หมายถึง อย่าเชื่อตามคำบอกเล่าของผู้อื่น ข้อสอง อย่าถือโดยลำดับสืบๆกันมา หมายถึง อย่าเชื่อตามพ่อแม่หรือบรรพบุรุษ ข้อสาม อย่าถือโดยความตื่นว่าได้ยินอย่างโน้นอย่างนี้ หมายถึง อย่าเชื่อเพราะว่าพลอยตื่นเต้นไปตามคนอื่น ข้อสี่ อย่าถือโดยอ้างตำรา หมายถึง อย่าเชื่อตามที่ตำราบอกไว้ ข้อห้า อย่าถือโดยเหตุนึกเดาเอา หมายถึง อย่าเชื่อเพียงเพราะนึกเดาเอาเอง ข้อหก อย่าถือโดยในคือคาดคะเน หมายถึง อย่าเชื่อโดยการคาดการณ์ล่วงหน้า หน้าสี่สิบสอง ข้อเจ็ด อย่าถือโดยตรึกตามอาการ หมายถึง อย่าเชื่อเพียงเพราะเห็นอาการของผู้พูดว่าพูดน่าเชื่อถือ ข้อแปด อย่าถือโดยชอบใจเพราะต้องกับลัทธิของตน หมายถึง อย่าเชื่อเพียงเพราะว่าเรื่องที่ได้รับการบอกเล่ามานั้น สอดคล้องกับความเชื่อของตนที่มีอยู่เดิม ข้อเก้า อย่าถือโดยเชื่อว่าผู้พูดควรจะเชื่อได้ หมายถึง อย่าเชื่อเพราะเห็นว่าผู้พูดเป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถน่าเชื่อถือ ข้อสิบ อย่าถือโดยนับถือว่าสมณะผู้นี้เป็นครูของเรา หมายถึง อย่าเชื่อเพียงเพราะว่าผู้ที่พูดเป็นครูอาจารย์ของเรา ย่อหน้า แนวคิดหลักของวรรณนาการามสูตรก็คือ คนทุกคนไม่ว่าจะนับถือทฤษฎี ลัทธิ หรือคำสอนใดแล้วก็ตาม หรือยังไม่นับถือก็ตาม ควรมีหลักในการพิจารณาทัศนะต่างๆ ที่ตนได้ยินได้ฟัง โดยใช้สติปัญญาของตนเองเป็นสำคัญ ให้พิจารณาดูว่า ทัศนะต่างๆนั้นประกอบด้วยเหตุผลคือ เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล